เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา พันเอก ดร.วันชนะ กลั่นพรหมสุวรรณ รองผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 106 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 ร่วมกับเทศบาลตำบลปอพาน อสม.บ้านปอพาน ผู้นำชุมชน และกำลังพลจิตอาสา ร่วมทำข้าวกล่อง พร้อมน้ำดื่ม แจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย แก่ผู้มีรายได้น้อย และผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่บ้านโคกสง่า ตำบลปอพาน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 200 กล่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ซึ่งทั้งผู้นำชุมชนและประชาชนมีความดีใจ พอใจ และขอบคุณหน่วยทหาร และมีทัศนคติที่ดีต่อหน่วยทหารต่อไป